คดีนี้มีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรโดยเราไม่ได้ตั้งธงเราต้องการหาว่าจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงเราจะปกป้องศักดิ์ศรีของประเทศไทยอย่างไรถ้าจริงเราจะดำเนินการอย่างไรเพื่อจะไม่ให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเสื่อมเสีย ของกระบวนการยุติธรรมที่ถูกถูกตั้งขึ้นมาแล้ว นะครับมีความเสียหายมากสำหรับประเทศเราสร้างความไม่เชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่างประเทศมาก วันนี้เป็นวันที่เราได้เชิญ กรรมการผู้จัดการใหญ่ ของบริษัทโตโยต้า ประเทศไทยนะครับคือนาย ยามาชิตะนะครับมาให้ข้อมูลนะครับและรวมถึง ผู้ที่ติดตามก็คือสำนักงานกฎหมาย เบเกอร์แอนด์แมคเคนซี่ก็ได้ส่งตัวแทนซึ่งมารับช่วงต่อในการทำคดีในช่วงของชั้นฎีกา ข้อเท็จจริงทราบมาว่าในขณะนี้ คดีนี้ ได้มีการยื่นฎีกาของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์แห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว และทาง พนักงานอัยการก็ได้ยื่นแก้ฎีกาเรียบร้อยแล้วคดีจึงอยู่ในระหว่างของ การพิจารณาของศาลฎีกา นะครับตรงนี้ไป สิ่งที่ได้สอบถามเนื่องจากว่าคุณมาชายามาชิตะเนี่ยเป็นเพิ่งได้เข้ามา เป็นกรรมการผู้จัดการ ใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์จึงไม่ได้ทราบและทราบว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการว่าจ้างสำนักงานกฎหมายที่ทำในระหว่างคดีของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ในคดีนี้ได้ลาออกหมดแล้วในทุกในทุกกรณี นั่นหมายความว่าคนที่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในบริษัทโตโยต้าแล้ว ได้สอบถามในถึงกระบวนการของการว่าจ้าง บริษัทสำนักงานกฎหมาย นะซึ่งขณะนั้นคือบริษัท อันนานนท์นะครับว่าว่าเป็นยังไงบ้าง และกระบวนการว่าจ้างเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่น กรรมาธิการได้ตรวจสอบถึงรายได้ของบริษัทสำนักกฎหมายอันนานนท์เนี่ย ตั้งแต่ปีห้าสามมีรายได้สองล้านนะมีกำไรสุทธิ แค่ สองแสนเจ็ดหมื่น รายได้รวมหนึ่งล้านแปดมีกำไรสุทธิ สามแสน กว่าบาท นะครับแต่ปีห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ยรายรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะปีห้าแปดเนี่ยมีรายได้รวมหกสิบสามล้าน ปีห้าเก้า ห้าสิบหกล้าน ปีหกสิบรายได้รวมหนึ่งร้อยสิบล้าน หกหนึ่ง สี่ร้อยเก้าล้านและปีหกสอง สี่สิบหกล้าน จากที่มีรายได้เป็นแค่หลักแสนและหลักประมาณสองล้านล้านสองล้านเท่านั้นเองกลายมาเป็นร้อยกว่าล้านได้เราก็ได้ถามไปว่าได้มีการว่าจ้างยังไงซึ่งทาง กรรมการผู้จัดการก็ยังตอบเรื่องนี้กับเราไม่ได้ แต่ขอที่จะไปตรวจสอบของระบบการว่าจ้างว่าว่าจ้างให้ทำอะไรบ้างถึงมีรายได้ของบริษัทอันนานนท์ถึงสำนักงานกฎหมายอันนานนท์เนี่ยถึงมีรายได้กระโดดก้าวกระโดดจากหลักแสนหลักล้านสองล้านเป็น เป็นร้อยกว่าล้านได้ในช่วง สามสี่ ปีซึ่งเกี่ยวข้องเอ่อเวลาเนี่ยมันทับซ้อนกับ กรณีที่เป็นคดี ของคดีนี้ในส่วนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่สำคัญที่ได้สอบถามและทางบริษัทกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าได้ตอบมาก็คือในเรื่องของค่า ว่าทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเนี่ย ได้มีการจ่าย เงินว่าจ้างไปแล้วสิบแปดล้านดอลลาร์หรือราวสามร้อยหกสิบล้านบาท ในการจ้างว่าความเรื่องนี้จริงหรือไม่ทางโตโยต้าแห่งประเทศไทยตอบรับว่าจริงนะครับ มันสอดคล้องกับข่าว ที่บอกว่า มีการสัญญาว่าจ้างมูลค่ารวมยี่สิบเจ็ดล้านดอลลาร์ ราวแปดร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทโดยอีกเก้าล้านดอลลาร์จะชำระต่อเมื่อโตโยต้าประเทศไทยชนะการอุทธรณ์คดีที่เกี่ยวข้องกับภาษีนำเข้าโตโยต้าพรีอูดซึ่งกรณีนี้เป็นข่าวที่ ในเว็บไซต์รอสามหกศูนย์ได้ได้เขียนตรงนี้ขึ้นมา ก็มีการยอมรับนะครับว่าได้จ่าย สิบแปดล้านดอลลาร์จริงๆแต่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราได้ตามต่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นยังไง โดยรวมของการสอบถามในนี้เนื่องจากว่า ทางกรรมการ ผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโตโยต้านั้นมีเวลาจำกัดถึงบ่ายโมงครึ่งเท่านั้นก็เลยได้ถามมีข้อที่จะถามอีกมากเลยไม่ได้ถามทางคณะกรรมาธิการจึงได้ขอเอกสารหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับการที่ ที่ การที่สหรัฐอเมริกานะครับ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์อเมริกาและกระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาที่สอบสวน โตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยครับ นะกรณีนี้เราขอเป็นยังไงและทางโตโยต้าประเทศไทยได้ตอบยังไงบ้าง เราขอสัญญาว่าจ้างเกี่ยวกับบริษัทสำนักกฎหมายอันนานนท์ว่าได้จ้างยังไง นะครับ ว่าไงก็ต้องขอมาและขอเอกสารอีกหลายอย่างเพื่อจะเอามาอีกครั้งหนึ่ง นะครับหลังจากนั้น ถ้าเราได้เอกสารทั้งหมดยังมีอีกมากนะครับเอกสารจำนวนมากนะครับเอกสารทั้งหมด เราอาจจะมีการเชิญกรรมการผู้จัดการใหญ่มาอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะให้มาตอบคำถามหาความจริงให้มากที่สุด รวมถึงเราต้องการเอกสารเกี่ยวเนื่องการโต้ตอบระหว่าง โตโยต้า คอร์ปอเรชั่นและโตโยต้าของประเทศไทยนะครับว่ามีการโต้ตอบอย่างไรบ้างเรื่องนี้เราก็พยายามที่ก้าวขยับขึ้นมานะครับ ในเรื่องของภาษี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่เป็นคดีที่มีมูลค่ามาก แต่ละฝ่ายก็พยายามอ้างในส่วนความชอบธรรมในเรื่องของข้อยกเว้นภาษีในส่วนโตโยต้า ทางฝ่ายของกรมศุลกากรก็อ้างในส่วนของเอ่อ การที่นำเข้าชิ้นส่วนที่เอาสามารถประกอบได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะเรียกเสียภาษีได้เต็มเหมือนกับเป็นรถทั้งคัน สองสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเงื่อนงำไปสู่การที่มีการกล่าวหาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาว่ามีการใช้สำนักงานกฎหมาย ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่นะครับเรื่องนี้ ขอเน้นว่าเรายังอยู่ที่การพิสูจน์ไป ไปถึงที่มีชื่อไปถึงอดีตตุลาการแล้วก็เป็นตุลาการระดับสูงของประเทศไทยหรือไม่ เรื่องนี้กรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรเราจำเป็นต้องตรวจสอบอย่างละเอียด เราจะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องค่อยๆทยอยเข้ามาและจะรายงานให้ทราบ ถ้า ไม่ผิดผมเชื่อว่าเราจะต้องมีการมาตรการดำเนินการเพื่อให้มีคนรับผิดชอบที่ทำให้ระบบ กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเสียหาย ถ้าผิด เราควรต้องทำกฎหมายให้เป็นกฎหมาย ใครทำผิดรับสินบนก็ต้องเป็นไปตามนั้น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใหญ่โตอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้เราพยายามทำเต็มที่โดยไม่ตั้งธงและก็พยายามทำให้โปร่งใส ให้ใสสะอาดมากที่สุดนะครับ ขอกราบเรียนพี่น้องพี่น้องประชาชนครับ ก็พยายามทำเต็มที่ครับ ต่อจากนี้ครับ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีขอขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รักครับ ขอบคุณมากครับ